กิจกรรม 104 ปีจุฬาที่ทางปตท.ได้เข้ามา มีส่วนร่วม ทางเราก็มีชมรม e-sport ของปตท.ซึ่งเพิ่งตั้งขึ้นหมาดๆเลย วันนี้เขาก็พร้อมเต็มที่ที่จะเริ่มแข่งไปแล้วกับการไฟฟ้าฝ่ายผลิต ก็รู้สึกดีใจที่จุฬาได้มีกิจกรรมที่ล้ำก้าวหน้าทันสมัยด้วยเทคโนโลยี นอกจากรู้สึกดีกับเรื่องของเทคโนโลยีและนวัตกรรมที่ทางจุฬาก้าวล้ำไปแล้ว ซึ่งก็สอดคล้องกับทางวิสัยทัศน์ของปตท.เหมือนกันแล้วเนี่ยในเรื่องของวัคซีนทางปตท.เองเนี่ยก็ได้เข้าไปสนับสนุนการผลิตวัคซีน การค้นคว้าวิจัยวัคซีนของทางจุฬาด้วยเหมือนกันนะคะ ก็อยากจะขอให้จุฬาของเราไม่ได้อยู่แค่104 ปีนะคะ แต่ว่าก้าวไปอีกจนถึง 200 ปี 300 ปีเลย แล้วก็ทำสิ่งใหม่ๆที่ดีเพื่อสังคม โลกจะมีความท้าทายอย่างไร มีเทรนด์อย่างไรที่จะมาทำให้เราต้องต่อสู้ต่อไป <laughs> ไม่เป็นอุปสรรคใดๆทั้งสิ้นนะคะค่ะก็ขอให้อยู่เคียงคู่สังคมไทยไปตลอดค่ะ